เออ เป็นบ่ได้วะ เป็นตอนเดียวกันคนผมเป็นผู้นำหาเนอเป็นอบตไม่อิดแรงกรัน เพื่อเดือนไม่พอ ไม่ใช่อบตไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้าน อิดแรง กำนันอิดแรง เป็นไอ้ไรโซ่ท่อตุ้ย เป็นไอ้ไรตกลงผู้นำ เป็นบ่ได้แรกวันที่ว่ารถเมา จากโบดอนจักคอยไปอันชอบแก่ตาตอง จึงก็ไปไม่ถูกจึงผมเป็นผู้นำไปครับอ่า อ่า ไม่ใช่นำไปอันชอบ ผู้แรงผู้นำไม่ถึงว่าผู้นำประชาชนเด้ แค่รถไปอันชอบก็ถูกลิงมือ ประชาชนตั้งรถ บ้าอยู่กูเลย คือไม่ความว่านำประชาชนให้ไปปกติทุก นี่ก็เขาแกงอยู่นู่นไม่ทุกข์ก็รอดเดียว ไปไหวอะไรไม่ใจไปยาเก้าก็ได้ ผมเล่นเพ้อปฏิวัติเล่นยากกับนายนู่นนู่นนี่ เวทนาแม่เจ้าประคุณคนเป็นผู้นำไม่ใช่คนเหมือนเธอนายตัวคนเป็นผู้นำมันต้องรู้จักคำว่าเสียสละแต่รู้จักไหมคำว่าสละคืออะไรรู้จักคืออะไรสละคล้ายๆกับลูกคำอ่า แค่ว่าสละเยอะดีว่า ไม่ใช่สละนั้นสละอินโดนกรอบเออ สละที่พอพูดนี่ไม่ถึงว่าการให้เขาใกล้เพ่และ ให้รถปลูกก็ดูปลูกแจกปลูกให้ อย่าเล่นว่ากูเครียดปลูกเรากูก็ใจจ่อแบบนั้น ทำพอได้ไทยตั้งแต่ได้เป็นเจ้าอาวาส เฮ้ยแม่พอได้และไงที่ถ้ากูจัดกับไม้เต้าได้จ้าเปรตไปเลยจัดมาลงแล้วจะจัดมาลงแล้วแต่กูจับต้มจุ่มได้ตัวเบอร์ยินนี่ ลงแล้ว แม่เอ้ยแม่หิ้วไม้เต้าอีกหนึ่งโบยไตแล้ว นูผู้ใหญ่แววหิวเอ็มยังไม่แรงตี ผู้ใหญ่แววหิวเอ็มเหรอเห็นที่บอกหิวเอ็มรอยไม้โบนั่งนี่ แต่ตื่นบางยุ่งวัว ทั้งรำคาญหนักหน้า พี่หนุ่ยนี่ก็แปลกทะเลาะกันได้ทุกวี่ทุกวันกับอาจารย์ทำไมอะครับพี่เรามาศึกษาวิชาธรรมะผมเปรียบเสมือนท่านอาจารย์เป็นเจ้าบ้านอยู่ในวัดเราบ้านไหน ก็ต้องให้ความเคารพคนที่เขาอยู่ก่อนไม่เกี่ยวกูก็ไม่รู้จะรบกูรบบ่อยจริงเป็นปัญหา ควาใจเลยตลก นายนู่นนุยตั้งแต่มาอยู่ในวัดนี้กับผมมันไม่เคยไหวเลย ใช่ไม่ไหวอะกับพระกัน ใช่ไหวพระก็ไม่แก่เคยเคยได้เรียนต้อง ฮะอำเล่งเปรียดอยู่ปะนั้น ใช่กันกู มึงจะกูได้ ไหวพระไม่เคยเคยได้เรียนทองแต่ไหวพระโนเรียนทองเป็นโบว่ายน้ำได้ปีหนึ่งได้เรียน โอลิมปิกมั้งเอเชียนเกมมั้งพอได้ก็ลุยเราไหว้ปลาได้เลย ไหว้ปลาไม่ใช่เขาไหว้เอาเรียนทองกันเขาไหว้เผือดไปยุ่งศาสนาไหว้เผือดการขอรบ เขาไหว้ปลาเรื่องไหว้ปลาเรื่องบอกไหว้ปลากูเจอวนมาตั้งแล้วกูกราบสักวันไม่ดีมั้ย อ่านะนะ ให้มันศาสนากูเลย เออแรงตีที่นายเทงช่วยแรงตีฮันลำบาก ให้ตำเรื่อยแปลกๆยกฮันไม่แกได้ลำบากอยู่ปลอดร้อย เขาเออแกล้งกันนู่นว่ามึงว่ายน้ำตึงกูว่ายปลาเลยว่าเคยจะรวยคนเคยจะลื่นคนกัน ลองดูพี่นุ้ยพี่เทงเออลองเล่นเทงโตมาได้มึงว่ายปลากูว่ายน้ำนะเออสมมติว่าต่อเช้าเราไปเที่ยวโกมุยนะไปเที่ยวบ้านเปียมารินโกมุยตุ้งเก้เรือกุรีเก้ไปตุ้งมรสุมคลื่นมาเรือจมมุย กูอยากถามว่านายติงจะว่ายน้ำหรือว่ายปลาฮะ ฮะ ฮะดิง เก่งไว้ได้ดิง ฮะ ฮะเฮ้ ฮะ คือคืออะไร บอกไอ้เจ้าที่ ว่ามึงไว้ไร ใครนั่นไหนนั่นไหน เสื้อจูจี้กับกูไม่ไรจูจี้ไปเปลี่ยนจูจี้เออ ไม่ไร มึงไว้ไรดิ ไม่ปักแจ็ค ถึงแจ็คกับไม่ได้มึงไว้ไร แจ็คกับไม่ปั้นนี่ไว้ไร มึงไว้ปลามา ฮะไว้ปลาเลยตั้งหน้ามูซ้ำจมนะ พูดต่างชาติบุยบุยบุยกองน้ำเบื่อปากอยู่นี่จังก็กระดุบุยบุยได้จมตายโอ้ ไว้ร้อยกันเลย อ่ะไอ้นั่นมันบังคับแรง ไว้ร้อยวัดน้ำแต่ไม่ไว้ปลาฮะ ต่ำแล้วแข็งนักหน้า กับกูแล้ว ปวดได้แล้วเรานั้นวะ ดังแก่ไทย ให้เราเป็ดรอบเลยแต่เก้เวียนนะกู